ที่พุ่มกับพุ่มกับ
เอ้ยขออนุญาต อันนี้ก็เป็นมุกนะอันนี้ก็เป็นมุก
เอาพุ่มกับลองดิลองพุ่มกับดิ
ครับผม
ลองเป็นพุ่มกับดิ
อยากฮะ พูดดิ
อ๋อ
พูดดิ
โทษดีร้อยหนึ่งไว้
นี่ อ้าวแบงค์เทาใหม่ไม่คิดจะแบ่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ก่อนที่พี่แจ็คเขาจะเป็นผู้กำกับอ่ะผมอยากจะบอกว่าผมผมติดตามแกตั้งแต่ตอนเล็กตอนเด็กๆเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหตั้งแต่ตอนไหนตอนไหน
ใช่ผมติด ตั้งแต่ตอนตอนเด็กๆเลยตอนที่เขา
เขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
ตอนที่แรกๆเขาเข้าในวงการเขามัดจุกมัดจุกนะอ่ะแล้วเพลงเพลงแรกเขาน่ะแต
อ๋อมัดจุก เพลงอะไร
วจ้าน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
แม่
ผมชอบ
ผมไม่ได้อยู่กับสรยุทธ์ไม่ใช่โกตีครับ ผมเล่นแฟนฉันผมโดดน้ำแก้ผ้าวันนี้ผมจะสั่งให้คุณโดดน้ำแก้ผ้าด้วย
เอาแล้ว
ชอบ
หยอกหยอกหยอก
เอาลองดูเอาฉาก
ชอบอีกแล้วเว้ย
เอาเนี่ยคุณแจ็คเอาฉากง่ายๆดิฉากง่ายๆดิ
ก็ใจมันรักไปแล้ว
อ่า
ผมเป็นแฟนเพลงคุณ
คุณร้องผิดหรือเปล่าเนี่ย
ผมชอบจริงนะอันนี้จริงนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าแบบว่าอุ้ยเขารักกันจริงหรือเปล่ากูไม่สนใจกูเห็นแล้วว่าเขารักกันจริงเว้ย เออ
เออ
นี่
เออ
คน
เออ
เราดูใน TikTok อะเลื่อน TikTok เลื่อน TikTok กูเห็นคนอื่นเต้นกูเห็นเต้นไม่เอากูจะดูนุกไปนุกไปนุกไป
เออ
นี่
ไปไม่เป็น
เลื่อนจน
ไป
เลย
โทรศัพท์กูเนี่ยจะขูดหวยเลย
ต่อสู้
ชอบจริงชอบอย่างนี้นี่ไม่ได้โกหก
ครับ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 ขอบคุณครับ
มาที่เมืองทองผมก็เลยขออนุญาตพี่สมรักนะครับแล้วก็น้องเบสเพราะว่าดูว่าเขาเคยมาถ่าย
ครับ ครับครับ
นุกปายใน YouTube เออในใน YouTube ของเขาช่องเขาแล้วก็
ช่องคำสิงเขาดูช่องคำ
ช่อง
ผมอยู่
สิง
คำสิง
หมู่บ้านเดียวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เลยบอกว่าขอขอมาถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าเอากล้องมาป่ะเอา
ปั๊บ
เอากล้องมาครับแต่วิธีการถ่ายผมไม่ธรรมดานะครับ
กล้องมาป่ะเออ อ่ายังไง
คือ ให้เขาเนี่ย ทำเป็นเหมือนแบบว่า อยากได้อะไร
ครับยังไงยังไง
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ยังไง
<laughs>
รูปเนี้ย รูปเนี้ยสำคัญมากอยากให้เขาทำอะไรครับ พี่ครับ เขาเขาขอมาผมผม
ขออะไรครับ
ผมอยากถ่ายรูปกับแฟนคลับที่ผมรักมากเลย
โอ้ย
หอมแก้มกันได้ไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวแจ็คในรูปเนี้ยมีเฉพาะเขาสองคนหรือมีแกด้วย
โอเคไหม ในรูปมีผมผมอยู่ตรงกลางผมมายินดีขอให้รักกันนานๆแคปชั่นแคปชั่น
อ่า มามาถ่าย ถ่ายให้
เห็นพวกพี่เขาด้วย
อ๋อเหรออ่าได้ได้ได้
เห็นพวกพี่ด้วยนะครับ
เป็นสักขีพยานเป็นสักขีพยานรักอ่ะ
ครับผม
อ้าวอ้าวอ้าว
ขอเชิญนุกปายฮะ
เอาเอาไง
เอาไงให้ต้องเตรียม
แหมเอานะเพื่อแจ็คแฟนฉันนะ ไปแฟนนุกนะ
โอ้ย ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อย
คุณคุณ เอา
ช่วยหน่อย
ผมเป็นช้างเท้าหน้าก็ได้ไหม
เออ
จะจูบใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
อะ
อุ้ยซิกแพคแน่นมาก เอาเป็นแบบว่ากอดกันกอดกันกอดกันอ่า
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคโอเคกอดกันกอดกันกอดกัน
อ่านี่ลงไอจีนะลงไอจีนะ
ลงไอจีลงไอจี
โอเค
ลงไอจี
ลงไอจีผม
เดี๋ยวพี่แจ็ค
เลยมา
ให้พี่แจ็คอยู่กลางดีกว่า
อ่า
ผมมองผมมอง
อ่า
อ่าข้างหลังข้างหลังยกมือข้างหลังยกมือ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สาม หอมแก้มสิหอมแก้มสิ
นั่งไหมนั่งไหม
ฮะ
นั่งไหม
ปายไม่ต้องนั่งครับนุก นั่งครับแล้วขอแต่งงานครับผม
ฮะ
เออผู้กำกับผู้กำกับ
ผมทำให้ดูปุ๊บกับ
ผู้กำกับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รูปคือผมอยู่นี่แล้วคุณ
อันนี้คือการแสดงใช่ไหมพี่แจ็คอ้าว
ใช่ครับแต่อันนี้เป็นเป็นภาพนิ่งแล้วก็ขอเป็นวิดีโอแล้วก็พูดว่าแต่งงานกับผมนะครับ
จัดไป
เดี๋ยวผมเป็นผู้กำกับทำอะไรก็ได้แต่ว่าเป็น
อัน อันนี้ ผู้
อันนี้
ผู้กำกับเป็นผู้
กำกับ
นี่ผู้กำกับผู้กำกับ
กำกับครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
ชื่อเรื่อง
ฮะ
เรื่องอะไรนะ
ไม่นัดกันมาอีกแล้ว
การแสดงการแสดงฮะ
เป็นการ
มันคือการ
การ
แสดงเหรอ
แสดง
แสดง
อ๋อ
การแสดงใครสั่งให้ผมเล่นอะไรเนี่ยผมเล่นบทนะ
ครับ
แต่งงานกับผมนะครับ
อ่า
อ๋อ
ผู้กำกับสั่งพูดตามนี้พูดตามนี้เออเออ
จะตัดไปทัวร์เด้อ ผู้กำกับสั่ง อะไรนะพี่แจ็คอะไรนะ
แต่งงานกับผมนะครับ ที่รัก
คือหลายกว่าเก่าเนาะแบบนี้เอา
ปั๊บถูกไหมผู้กำกับถูกไหม
แต่งงานกับผมนะครับ
บทผมพูดยังไงครับ
แล้วคุณก็บอกว่า
นางเอกนางเอกนางเอกว่าไง
นางเอกพูดว่าไง
นางเอกพูดว่าไง อ่าอ่าไปบอกบทอ่า
เดี๋ยวเขาพูดแล้วอ่ะส่งส่งอีกทีส่งอีกที
อ่ะอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเทคสองเทคสอง
อ้าว เอาไหมอ่ะ
action
แต่งงานกับผมนะครับที่รัก
เอาแหวนมาสิ
ไป
ก็เขาบอกให้ผมพูดแบบนี้เลย
โอ้โหนี่
เป็นไงครับ
คุณเล่นดีมากครับคุณปาย
อ่ะ
คุณปายเล่นดีมากเลยอ่ะ
เอาแหวนมาสิ
เออ
เดี๋ยวผู้ผู้กำกับครับอ่าเทคนี้ผ่านไหมฮะผ่านไหม
ผ่านครับอยู่เลยครับ
อยู่นะฮะ
อยู่เลยฮะ
อ่า
ถือว่าดีมากๆเลย
ครับ
อะไรนะพี่ อยากได้อะไรขออีก take
ขออีกเทคเหรอ
ขออีก take บางทีบึ้ง
เอา
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันพี่ขออีกทีนึง
ถ่ายไม่ทัน
ยังยังไม่ผ่านแล้วครับ
ยังไม่
ใช่
ชอบเว้ย
โอ้ย
ไม่ไม่มัน
คุณคุณชอบเว้ยใช่ไหม
มัน
ย่านเว้ย
มันมันเป็นการแสดงนี่
แต่อาจจะเปลี่ยนคำนิดนึงอาจจะเปลี่ยนคำนิดนึง
โอเค
อันนี้เทคเดียวนะ
เอ้ย
คุณพูดเหมือนเดิมนะแต่งงานกับผมนะครับที่รัก
กูได้เป็นดารา กูได้เป็นดาราแท้มือนี่
อ่า
แจ็คแฟนฉันนะกูไปเล่นหนังแท้
ฮะ
โอ้รางวัลก่อนรางวัลโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
โอ้เฮ้ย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 
เอาแล้ววันนี้
อันนี้มีทีมทีมทำฉากเอามาให้ผม
เอาอ๋อ
ใช่ขอบคุณนะครับพี่
เขาเรียกเขาเรียกว่าหน้าลา
อ่านี่ หน้าม้า ดีนะมา <laughs> ได้ยินพอดีเลย คุณพูดเหมือนเดิมเลยคุณมีแหวนแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนไดล็อกนิดนึง
อ๋อผมครับโอเคโอเค โอเคครับ โอเค
อ่าโอเค
สมาธิดีนะฮะ
อ่าผู้กำกับสั่งครับ
พูด action พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ครับผม แต่งงานกับผมนะครับที่รัก
พูดว่า
เอาจริงเหรอครับ
จะผ่านแล้วครับ เอ้ยเอาอีกทีดีดีครับ
แต่งงานกับผมนะครับที่รัก
ให้
พูดว่า
ให้แม่มาขอสิ โอ้ย
โอ้
กลัวเว้ย
อยู่เลยอยู่ไหมอยู่ไหมโอเคไหมโอเค
โอ้ ย โอ้
โอเค
ย
เอาตรงนะ
เป็นไงครับ
เล่นละครวันนี้นะ ดูเหงื่อผมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลัวเว้ย
ขออีกทีขออีกทีกล้องพี่ไม่ทัน
เอ่อพี่ครับ ตอนนี้คือ
ขออีกทีขออีกที
เสื้อเสื้อตัวใหม่ใช่ไหม ขนมันเต็มตัวผมเลยตอนเนี้ย เหงื่อเยอะมาก
อ้าวเหรอ
ไม่
กดดันกดดัน
คุณลืมนะเนี่ยเมื่อกี้คุณ คุณมีแหวนเนี่ยสองวงเนี่ยคุณกะเอาคนเดียวเลยคุณต้องแบ่งด้วยดิครับ
ครับ
เฮ้ยคุณผู้กำกับทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกครับจะได้เสร็จๆเลย
<laughs>
ทำไมต้องเล่นหลายเทค
เฮ้ย อย่าว่าหม่อมน้อย คุณต้องใส่เขาด้วยใส่เลยอันนี้ insert เลย
โอเคโอเคโอเค
insert insert ใส่เลย ใส่เลยครับหนึ่ง แต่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 
ไปใส่แหวน
โอ้ยคือยังรู้ๆจังสันเฮ้ย
เอาเอาเอาใส่นิ้วชี้กันแล้วกัน นิ้วชี้นิ้วชี้ ใส่แล้วนะ
ไปนุกไปหอมแก้มพี่แจ็ค
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใส่แล้วนะ
ใส่ปุ๊บ
ใส่แล้วนะ ขึ้นรถตู้ก็อย่าลืมถอดคืนด้วยล่ะ
ให้เขาแล้วต้องให้เลยแล้วแฟนคลับก็พูดว่ารักกันนานๆหนึ่งสองสาม นี่แหละครับ
โอ้โหชอบจังเลยวะ
อ๋อ
โอ
นี่นุก้ นุกปายเนี่ยก็มีแต่เรื่องราวของเพลงรักเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวของความอบอุ่นได้ข่าวว่าแจ็คตอนนี้เนี่ยเข้าสมาคมคนอกหักมาแล้วเหรอ
ครับ ครับผม
ผมคือผมมาเพราะว่าแบบผมอยากอยากมาถ่ายรูปกับนุ๊กปายนะฮะแล้วก็ชอบ
ฮะ
ออกเพลงใหม่ออกเพลงใหม่
ชอบเขาจริงๆ
เพลงใหม่อ๋อ
เออ
อะไรนะครับ
มีมีเพลงใหม่มาแล้วครับวันนี้
มีครับชื่อเพลงเกิด้มาทำไมครับ
โอ
เกิดมาเพื่ออกหัก
อ๋อเกิดมาเพื่อ
อ๋อ
อ่ะอยากฟังหน่อยอยาก
อกหัก
ผมเนี่ย
ฟังหน่อย
ผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ยทำเพลงมานะชื่อเพลงว่า
ตอนนี้ สองวันสองล้านวิวแล้ว
เกิดมาเพื่ออกหัก
สองวันสองล้านวิว
แต่พวกเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อรักกัน
โอ้โห
ดูชีวิตมันทั้งแตกต่างเหลือเกิน
เขาเตรียมมาดี
เขาเกิดมาเพื่อรักกันเกิดมาเพื่อแต่งงานกัน
ครับ
เกิดมาเพื่อเป็นคู่กันแต่ผมเกิดมาเพื่ออกหัก
ขอสักหน่อย
อะไรนะฮะ
ขอสักหน่อยอยากฟัง
ร้องได้ไหมฮะ ร้องไม่ได้อะช่วยร้องนิดนึง มันจะขึ้นว่า ทำไมเธอถึงใจ ร้ายกับฉันเฮ้ยพี่ร้องได้ พี่ ร้องได้แค่นี้ พี่ดูใน TikTok ใช่ไหม ผมเนี่ยจะร้องปุ๊บเนี่ย คือ ขอหนึ่งอย่างได้ไหมฮะผมอยากได้ นางเอกกับพระเอก เอ็ม วี นะฮะ อ่าอีพอ <laughs> ผมอยากได้ นางเอกกับพระเอก เอ็ม วีในเพลงนี้มากเลยครับ
ครับ อ๋อผมผมเหรออย่าบอกนะว่าผมไม่เป็นให้ให้ผมผมเป็นนางเอก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมร้องให้ก็ได้ครับพี่สองคนเป็นนางเอกกับพระเอกเลย
ร้องเลยเพียงเขา คุณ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 นั่งตรงนี้คุณนั่งนั่งลง
คุณนะกำลังรักกันนะแล้วเดี๋ยวผมร้องนะ คุณไปหาเขานะ พร้อมนะฮะ ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร ห้ามเท่าไรตัวเธอยิ่งไปจากฉัน บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้าย ที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลาย ใจ คุณรักปายทำไมอ่ะ คุณทิ้งฉันไปอ่ะ ถ้าคุณรักเขามากคุณกอดให้ฉันดูสิ
ผมไม่ได้รักคุณแล้วแจ็ค
แววตาเธอนั้นดูท่าสุขสม กูเริ่มกลัวแล้วต่างจากฉันที่มีแต่ความเสียใจ ไฟจะดูดกูไหม สนใจ
เยี่ยวแตก
ไฟจะดูดกูกูไม่ได้เยี่ยวแตกอะ
ไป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 
เอาช่วยร้องหน่อยนะครับ บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ที่ผ่านมา ฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บ หัวใจฉันไปยำยี นางเอกอยู่นี่ค่ะ คนที่เรียกว่าที่รักเช็ดพื้นซะงั้นฉันคือรักแท้ที่แพ้ อย่ามาเช็ดต่อนะ จนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ เธอไปยุ่งกับรักของเธอเถอะ
ผมบอกคุณหลายครั้งแล้วผมไม่รักคุณแล้วแจ็ค
คุณรักใครคุณพูดมาดังๆสิ
การแสดงใช่ไหมเนี่ย
การแสดง
ผมรักไปแจ็ค
ปาย เธอคือคนรักใหม่ของ ของเขาใช่ไหม เธอพูดมาสิเธอรักเขามากใช่ไหม
เราเราขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไร เธออยากพูดอะไรเธอก็พูดมาเธอรักเขามากใช่ไหม
ไม่แล้วทำไมต้องมาด่าผมแบบนี้ด้วยเนี่ย
ส่งส่งอารมณ์ส่งอารมณ์ใช่
อ๋อส่งอารมณ์ส่งอารมณ์
เธอรักกันมากใช่ไหม
ลองไปถามเขาดูสิ
ฮะ
ทำไมฉันไม่ดีตรงไหนฉันมันตัวเหม็นใช่ไหม เธอถึงไม่รักฉันอะ
ใช่แจ็ค
เธอทำอะไรอะ ฉันกลัวพวกเธอหมดแล้ว ฉันเริ่มหนาวแล้วฉันลงได้ยังอะ
ปรบมือหนะครับผมปรบมือหนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆครับ
อ๋อสุด
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก
ยอด
ว้าย โอ้ ใจหายเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้กับแจ็คแฟนฉ
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น สมรักคำเสง
ขออนุญาตโพสต์รูปด้วยนะครับ ชอบนุกไปจริงครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับพี่แจ็คขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆนักดนตรีนะครับ
ขอบคุณมากๆน่ารักที่สุดครับสำหรับวง
สุดยอดสุดยอดมากสุดยอดมากครับผม ผมก็ได้ยินนี่นะเพลงนี้ ใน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  TikTok
อืม
ครับผม
เอาไปแกะเลยเอาไปแกะเลย
มาร้องยังไงร้องยังไงร้องยังไง
แต่เพลงเพลงนี้ จริงๆผมผมจะร้องได้นะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
มันติดมันติดอะไร
โอ้เพลง เพลงนี้มันมีมีมาสองปีแล้ว
มี
เฮ้ย
มีสองปีเหรอ
ครับ
ยัง
อ่า
แต่เอ้าเพลงของคุณแจ็คเหรอ
ไงอ่ะ
ใช่
อ๋อแต่เขาปล่อยวันไหน
สองวันแล้ว เมื่อสองวัน
ไม่เพลงผมเนี่ยข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นนักร้องใช่ไหม
ครับ
คือผมแต่งมาเพื่อให้คนอ่ะมา cover นะ เพราะว่าถ้าคุณเอาไปร้องเนี่ยเพราะเพราะแน่นอนเพราะว่าต้นฉบับร้องเฮี้ยมาก
อ๋อ
ยังไงพวกคุณร้องเนี่ยเพราะแน่นอนผมแต่งมาคุณเอาไปร้องได้เลยเกิดมาเพื่ออกหักนะครับผม
ครับ โอเคครับโอเค โอเคครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
โอเค
ขอบคุณพี่แจ็ค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆครับ
มาก
นะครับ
ผมเสียง
ขอบคุณน้อง
คร
ปรบมือให้กับ
เบสมากครับผม
ั
แจ็
ขอบคุณ
บ
คด้วยครับ
พี่สมรักครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บาสครับขอบคุณบาสขอบคุณน้องเบสค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้เย
โอเคส่งโชว์ต่อไป
โอ้เย
ทำความสะอาดพื้นหน่อยมานุก
เปียกเบิร์ด แจ็คแฟนฉันมาเปียกเบิร์ด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ขอบคุณพี่แจ็คแฟนฉันมากๆเลยนะครับ
แต่แต่ถ้า
ซึ่งเป็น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 ดารายุค
ใช่
น่าจะ อายุใกล้เคียงกันนะกับผมนะนะครับเพราะช่วงนั้นนุกก็ติดตามพี่แกเหมือนกัน
แต่ผมชอบมากเลยแต่เพลงโอ้เยโอ้เยโอ้เยเขาได้ร้องไหม
น่าจะได้นะ แล้วคุณไม่ถามเขาตอนเขาขึ้นมา
ผมก็เขินผมกลัวเขา
อ๋อคุณแจ็คเขาก็เป็นเป็นผู้กำกับแล้วที่พี่สมรักบอกนะครับผมก็
เขาไม่ได้ร้อง อ๋อ
ดีใจนะไม่เคยคิดว่าวันวันหนึ่งเราจะได้มายืนอยู่กับ ฮีโร่ของเมืองไทยเรา รักแล้วก็คุณแจ็คแฟนฉันแล้วก็น้องเบส
ใช่
มันมันมันเกินมันเกินมันมันเกินความคิดเราจริงๆอ่า แล้วยิ่งคุณแจ็คเมื่อกี้เขาบอกว่าผมจะมาถ่ายรูปกับพวกคุณ โอ้โหคือดารามาขอถ่ายรูปกับพวกเรา
อืม คุณตื่นเต้นมากไหม อ่ะโทษทีโทษที
เพลงผมเหลือกี่เพลงเนาะบาท
ไม่เป็นอะไรพูดต่ออีกก็ได้
โอเค นะครับขอบคุณคุณแจ็คมากๆเลยนะครับผม มา ในเวลาต่อจากนี้ครับนุกธนดลจะนำพาพี่น้องเข้าสู่ ความเหมือนซืนหัวแซวคือเก่านะครับผมโยกได้โยกเต้นได้เต้นนะครับผมใครโยกไม่ได้เต้นไม่ได้ยกมือขึ้นมา อะไรนะอะไรนะ เป็นไรครับเป็นไรครับ
ฮะ
เออเออเออ เออแม่น้องมาเนี่ย
งูบ่
ง่วย
งูบ่
ว่ามันสร้างเนี่ยระวังขาระวังขานะพี่
อะไรอ่ะ
ไม่ยัง
ชิบหายแล้ว
บอกแล้วอย่าเว้าเรื่องงู
ตาย คอยบอกเลยงูตาย ถือเกียบอ่ะ เป็นยังล่ะเอ้ยเป็นไง งูวะ มีใครโดนกัดไหมครับนี่ มันแปลกจริงๆนะ
ทำยังไงอ่ะ
คอนเสิร์ตนุกไปไม่มีหรอกคนตีกัน ดูสิเป็นลมกับงู คอยคงเคยเห็นหลาย เป็นไงครับเป็นไงงูงูเป็นไง ไม่ไม่ใช่
ต้อง
ผมผมจะสื่อว่างูตอนนี้มันออกได้หรือยังหรือหรือมันเป็นไงครับ ตายแล้วเหรอ
เหยียบไปนั้นแล้วเหรอ
เจ้างูเอ๋ย เจ้าไม่น่าเข้ามาในดง เอฟ ซี นุกธนดลกับปายปายโอริโอเลย พอข้าดูที่พี่เขากระโดดรถเต้นเมื่อกี้ถ้าเหยียบไปเจ้าคงตายแน่นอน ระวังกันด้วยนะครับพี่ๆระวังกันด้วยนะ มา ช่วยกันร้องผลงานเพลงนี้ครับผม บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาซ้อหักแต่ดนแล้ว สุดยอดมาก ช่วยกันร้องครับผม บาคุคีครับเป็นกำลังใจสำหรับคนที่อกหักนะตอนนี้เด้อ เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเทื่อ เขาบอกว่ามึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกะดือ เขาบอกเคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดดอกมึงจังสิเข้าใจ ไปเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่ดนแล้วบักผู้ขี่เขากำลังสิทิมมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้โตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากจ้า มึงบ่ต้องเนี่ยต้องรักสิว่าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่ เขาบ่หักมึงแล้วหูบ่ มึงสิโทรไปง้ออีหยังให้มันยากทำใจให้สบายบ่ต้องปาก หูอยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเหตุใจมาไปบ้าง เขาเศร้าหักแต่ดนแล้วบักคุกกี้เขากำลังสิที่มึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้โตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากจ้า มึงบ่ต้องเนี่ยต้องรั งสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ได้หักมึงแล้วก็เข้าใจนะแม่ มึงคือเมายากแท้บักหัวใจเอ้ย บักคุกกี้เอ้ย เป็นกำลังใจให้คนอกหักนะครับผมสักวันหนึ่งผมเชื่อว่าพวกคุณจะมีรักแท้เข้ามาหาอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ให้กำลังใจนุกกับปายนะครับวันนี้ พี่น้องลำโพงทางซ้ายพี่น้องหน้าเวทีลำโพงขวาด้วยนะฮะ ช่วยกันร้องดังๆ ไปเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังตัวหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกกี้เขากำลังสิที่มึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเรียกต้องรักสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่